โอ้ยขา
สวัสดีครับวันนี้ก็ มา พนักงานจักรยานมาหัด รถใหม่ วันนี้มื้อนี้จะไปออก ถนนจริงครับพี่น้องอันนี้สถานการณ์จริงเลย เอาเบิ่งดู รับเรียนเขียนอ่านมาเป็นจั่งใด มื้อนี้มาลองเบิ่งไป เช็คความพร้อม ไปเบิ่งดู รถหลายๆพุ่นละ ถ้ากล้าบ่งไป ถ้ากล้าไปบ่งรถหลายๆก็แสดงว่าโอเคแล้ว ก็สิได้ให้ขับ เปลี่ยนเมื่ออยู่ดอก เบิ่งดูคือบ่ ชิดซ้ายไปเลย เสียแฮงมาสอนบ่ มอไซค์นี่คันเขาขี่ชะลอนั่น ถ้าแต่เบิ่งข้างๆน่ะบีบแตรใส่รถแต๊ดมัน ระวัง
เสียงแตรคือหล่อแหลมแท้
ขับช้าๆมีสติ
สายอยู่
มีสั่นแหน่จักหน่อยนะครับคีบไว้ใน รถ ไปเบิ่งดูคนหลายๆกล้าบ่ ค่อยไปอย่าให้มันเกิน40 60ก็ได้
โอ้ยแดดคือแยงตาแล้ววะ
ไม่ต้องไปเล่นในเด้อเล่นนอกนี่ล่ะ
ไปสิไปเล่นในเล่นในมันคนขับรถเร็ว
ความเกิน60สติ มองซ้ายมองขวา จกทางนี้เห็นแล้วบ่นี่
บ่กระจกบ่เห็นฝั่งนั้นน่ะ
จอด ปรับใหม่ จอดปรับกระจกก่อน นั่นแหละบ่เตรียมรถข้อยบ่ได้เห็นนำเด้ เบิ่ง สถานการณ์จริง ให้เห็นรถคนทางหลังสิหักเข้าไปหยังกะดอกกะเดี้ย
นี่ ซ้ำนี่
เจ้าเห็นอยู่บ่ล่ะ
อืม
เห็นรถมอไซค์แล่นมาอยู่
อืม
ไปฮะ นี่มันปรับกระจก เอาเบิ่งดู คือบ่ล่ะเฮ้ย
บ่ได้อยู่ เกิน80แล้วถอยหลังกัน
อย่ามาเหยียบเกินนี่เห็นบ่ซ้ายเส้นสีขาวนี่เห็นบ่ เออให้มันประมาณนี่แหละ อย่าไปติดมันหลายเออประมาณนี่ละประมาณนี่ละรักษาไว้ประมาณนี่ละ เพราะว่าอย่าไปฝั่งพุ่นหลายถ้ารถมันหลายฝั่งนั้นนะ ฝั่งมันเหยียบอีกแล้วนี่เห็นบ่มันเหยียบเส้นขาวแล้วนี่ มอไซค์นี่มันกวาดไปเลยเด้นี่ เออ ให้รักษาให้คงเส้นคงวาไปเรื่อยๆพุ่นให้มันห่างประมาณ คืบหนึ่งก็พอเส้นขาวฝั่งซ้าย อย่าให้มันเหยียบเพราะว่าบ่รู้จักมอไซค์มันสิปุดมาเพราะว่ามันมีมอไซค์
โทรศัพท์บังกระจก
นี่ เบิ่งนำพู้นนำทางซ้ายทางขวาพู้น ประมาณนี้ล่ะไปประมาณนี้ล่ะ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ยสิพาเมือได้อยู่บ่ <laughs> ยามเมือ
ได้ ต้องได้
มีคนขับซอยก็ดีนะครับพี่น้องมันจั่งบ่เมื่อย เปลี่ยนกัน
ถอยหลังก็ได้เหลือแค่ อิหยังก็ถอยเจ็ดเทื่อนะเขาเอิ้นอิหยังเป็นตัวอีนะ ตัวซี่บ่
ยังแต่ถอยเข้าซอมเพิ่นยังแต่ไปเอาหาสอบใบขับขี่เพิ่นว่า
อ้าว
เพิ่นมั่นใจเจ้าของว่าได้ มื้อนี้
ถอยเข้าซองหนูก็ถอยได้แต่ว่าอันนั้นหนูยังเฮ็ดบ่ได้ที่ว่าต้องให้เจ็ดเทื่อน่ะ
มื้อนี้จะได้จักคะแนนมื้อนี้นะ
11
11 11เอาให้มันรอดไปฮอดพู้นก่อนนะอย่าเพิ่งขี้คุย เบิ่งสถานการณ์จริง อย่าเหยียบมาทางพี้เห็นบ่นี่เหยียบมาทางพี้หลาย ปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมขับรถขับลา ให้มันอยู่กึ่งกลางก็ได้ ว่าแต่อย่าไปกินทางฝั่งพุ่นหลายไปกินฝั่งพี่หลายอย่าไปกิน กึ่งกลางนะเห็นบ่คือรถเขาขี่นะครับเห็นบ่นะ คันหน้าเห็นบ่ เขาขี่กลางๆพอดีเห็นบ่ กินข้างพี่ก็ได้อย่าไปกินกับคนเวลามัน แซงกันมาเขาสิแซงมาพ้นเรา เบิ่งไอ้ รถมอไซค์นำแหละ เบิ่งดู น้องป้องปายสุขุสุคน
ก็ได้แหละ
มั่นใจก็ต้องมีสติเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเบิ่งกลาง
มันบัง
หูตาให้ไว
กระจกฝั่งนั้นน่ะ
ไม่จำเป็นต้องมาดูข้างนี้นี่ข้างหลังนี่กระจกต้องมองข้างหลังนี่ นี่
มองหมดเลย
หูตานะไม่จำเป็นว่าต้องโฟกัส อยู่อันเดียว ถ้าเราโฟกัสอยู่อันเดียวแสดงว่าเราง่วง เราต้องเปลี่ยน มองปุ๊บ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  รถมันโล่งเราต้องค่อย รีแลกซ์ขับขี่ธรรมดาเมื่อเราเป็นพู้นล่ะ ตอนรถหลายๆเราต้องหูตาให้ไว
มันกลับรถตรงไหนวะ
ไปครับไปเรื่อยๆพู้นล่ะ โอ้ยน้ำใสแท้พี่น้องเอ้ยเป็นตาโดดแท้โดดเล่นแท้เด้ สงกรานต์ก็บ่ได้เมือ
นะเขาจะเอามานั่งพักผ่อนตรงนี้มีเก้าอี้อ่ะ
ผู้ใดก็
ส่งโควิดหามชุมนุมไปหา
หาดเลย น้ำใสนี่ครับ
ไม่โผล่
ไม่กลับรถก่อนครับ
คันสีเขียวก็ตามตูดมาตลอด
พี่น้องว่าอยู่ไสนี่มาหัดขับอยู่ไสนี่ ถ้าว่าบ่ตื่นคนก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแล้วล่ะครับอ่ะ ไปเลยมันคนละเลนเขาแล่นเลนในน่ะเขาตีไฟทางนี้เขาสิเลี้ยวไป เบิ่งฝั่งนี่นี่รถกระจกทางฝั่งนี่มอไซค์มันสายหมดเห็นบ่ โอ้น้ำตรง EP นี่ก็ถือว่าเป็น EP สุดท้ายแล้วครับอ่ะ ขับรถขับลามาหลังจากนี้ เป็น EP 4แล้วตัวนี้ EP สุดท้ายของการขับรถแล้วล่ะว่าเป็นบ่เป็นบ่การหัดขับ ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ถือว่า นอกนั้นก็มาเริ่ม มาหัดขับอีกเล็กๆน้อยๆก็เป็นละละเป็นละละก็ถือว่าคันบ่ตื่น ระวังรถระวังลาเป็น ขับรถขับลา แนมซ้ายขวาหน้าหลังเป็น บางคนเนาะครับเพิ่งหัดขับนี่เขาตื่นแล้วได้เพราะว่าถ้ามีรถมาจี้หลังนี่ ไปบ่เป็นละใส่เกียร์ก็บ่เป็นละ อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ อันนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศต่อไปนะครับ ไปฮอดรอบมันกันอ่ะ อันนี้อยู่ไสนี่พี่น้องจะว่า นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะขับรถนี่ อย่าให้มันล้ำไปเส้นพุ่นแล้วก็อย่าให้มันล้ำไปมอไซค์มันสายหมด ถือว่าโอเคล่ะ นี่ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วล่ะการหัดขับรถ ไปยาวไปยาวไป เบิ่งรถเบิ่งลาไปเด้อบ่แม่นย่องบึ้มบั่ม <laughs> แฮงเด้อ ขับดีๆรออยู่บ่
ไปยังได้เขาบ่ได้ตอบอยู่
ไปจอดต้นไม้ก็ได้ ไปเรื่อยๆ เบิ่ง จอดหลังต้นไม้นี่ล่ะเข้าไป ลงไปลงไปเลย ลงไปอีก ให้มันพ้นนี่ล่ะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเครื่องบิน มันก็จอดเนี่ย จอดเบิ่งเครื่องบิน จอดสะดุยสลายอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับมาสอนมาหัดครับ ก็สิเป็นกับจนมี EP 4 พี้ละ นี่ก็เป็น EP สุดท้ายละ การให้คะแนนกันถือว่าโอเคอยู่ดอกถ้าบ่ตื่นขับรถขับลามาสนามจริงก็ได้ เป็นได้พอใจบ่
หน่อยหนึ่ง
หน่อยนึงก็ค่อยปรับ
<laughs> มันก็ได้อยู่
ก็ค่อย
ก็โดนโดนขับเทื่อเนาะบ่ได้ขับประจำ
อันนี้บ่ค่อยขับประจำครับมันว่างๆเว้นๆเป็นอาทิตย์เป็นเดือนบางเทื่อก็ได้กว่าสิได้มีเวลามาก็ได้
ถ้าอยู่กะกลางคืนก็2 เดือน
2 เดือนกว่าสิได้ขับอะนะ
เพิ่งมาหัดจริงจังแค่3
ซั้นก็สิเป็น
มื้อหนึ่ง
บ่ซั้นก็สิเป็นแต่โดนนั่นล่ะว่า เอ้าว่าคันช่วงนี้ก็ไวรัสโควิดก็ได้ เบิ่งแยงเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อก็ช่วงนี้ก็ มีเวลาแหน่ก็มาหัดเนี่ยมาหัดพามาหัดอยู่ห้องก็อุดอู้หลาย เป็นประสาทดอกครับย้านโควิด ก็พอปานหนึ่งเลยมา เป็นประสาทสิตายเพราะหยังล่ะ ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเอ้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม EP สุดท้าย EP สุดท้ายแล้วสอนหัดขับรถเนี่ย
โอ้ย เลิก3 ทุ่ม <laughs> Oh my god.
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม